เรียกว่าเกมจ้องตาห้ามล็อกแรก
จ้องตา ห้ามล็อกแรกเลยนะ
ได้เพราะว่าใครแบบกึกกักกึกกักเสียอาการนี่แพ้เลย
เสียการแล้วแพ้เลยนะ
เอาไหม
เอาดิ
เอาไหมปิดตาตัวเองก่อนปิดตาตัวเองก่อน5 4 3 2 action เฮ้ย ทำอะไรผมไม่ได้หรอกถ้าเรื่องเกมอ่ะ
โอ้ทำอะไรผมไม่ได้เหมือนกัน
ถึง ผมจะเขินแต่ผมก็สู้ตาย
อ้าวคุณยอมรับว่าคุณเขิน
อ้าว อะไรแต่ผมว่าไม่ได้แพ้อะไรนี่
ก็คุณยอมรับว่าคุณเขินไงคุณเสียอาการอ่ะ ผมชนะเลยเมื่อกี้
ได้เหรอ
ชนะเลยเออก็คุณยอมรับแล้วคุณเขิน เอาเป็นว่าเกมนี้คอปเตอร์ชนะ
วะ ได้ไม่ได้ทีมงานให้ไหมนะครับ